สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Diamond Magic Tarot ค่ะสำหรับดวงเดือนนี้จะเป็นเดือนตุลาคมนะคะ ประจำพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาเริ่มดูดวงชาวลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษกันเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือว่ามีการอ่าเรียกว่าศึกษาอะไรใหม่ๆมาทำอะค่ะ หรืองานเก่าหรืองานอะไรมาทำนะ เหมือนประมาณเป็นเดือนที่คุณแบบเรียกว่าต้องใช้พละกำลังในการต่อสู้กับงานกับเงินกับเรื่องเงินหรือเรื่องความรักหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณต้องใช้ความคิดใช้การวิเคราะห์มากขึ้น แล้วตัวคุณเองก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีด้วยนะ จากที่ดูจากไพ่พื้นฐานนะคะ การงานค่ะ เรามาดูเรื่องของการงานกัน การงานเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวขอเปิดเรื่องการงานให้นะคะ พื้นฐานการงานอ่ะบอกว่าตัวคุณเองมีความเครียดสถานการณ์ในการทำงานตึงเครียด เดือนนี้จะเป็นเดือนที่เรียกว่ามีงานเข้ามาพุ่งชนคุณมากมายนะ แล้วตัวคุณเองก็สามารถที่จะทำมันได้ด้วยดี ไพ่ Justice บอกว่าตัวคุณเองทำได้ค่ะ แล้วก็ทำได้ดีด้วย เพียงแต่สิ่งที่คุณหวังเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ออกมาเป็นผลที่คุณพอใจมากนัก แต่มันก็สามารถที่จะออกมาเป็นผลเรียกว่างานสำเร็จแต่อาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองอาจจะเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะคะ แต่มันก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ขอให้คุณตั้งสติไม่ต้องไปกลัวค่ะ คุณทำได้แล้วคุณก็เป็นคนเก่งด้วยนะคะ เรามาดูในเรื่องของอ่าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าค้าขายหรือว่าเป็นในเรื่องของอ่า เรียกว่า งานเสริมหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ตรงนี้ให้ระวังคนลักลอบแอบก๊อปปี้ผลงานของคุณก๊อปปี้สินค้าของคุณที่คุณคิดคุณจะทำนะ แล้วก็ตรงนี้ให้คุณเรียกว่ามันจะมีโอกาสเข้ามาให้คุณหยิบยื่นโอกาสเข้ามาให้คุณนะคะ ให้คุณอาจจะมีบางคนชวนไป เรียกว่านำเสนอผลงานที่นี่ไหม แล้วก็โปรเจกต์สินค้าของคุณชิ้นนี้มันจะทำให้ขายได้ดีนะอะไรเงี้ยให้คุณไปเลยนะทำเลย แต่ว่าให้ระวังเรื่องสุขภาพนะคะ หรือบางคนที่ทำในเรื่องของค้าขายเกี่ยวกับสุขภาพงานเกี่ยวกับสุขภาพทุกอย่างเกี่ยวกับคุณหมอหรือว่าเป็นในเรื่องของ เรียกว่ายารักษาโรคหรืออะไรเงี้ยค่ะ มันจะทำให้ตรงนี้ธุรกิจของคุณจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ อ่า แล้วก็ธุรกิจอะค่ะ ถ้าเกิดว่าไปนำเสนอผลงานให้พยายามไปนำเสนอกับผู้หญิงหรือให้ผู้หญิงเป็นคนไป present งานนะคะ ก็จะทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าคนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเขาจะคอยให้การสนับสนุนคุณ ทำให้ธุรกิจของคุณผ่านพ้นไปได้ไปได้ด้วยดี บางคนทำสื่อโซเชียลออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่เรียกว่า คุณจะมีผลงานที่เด่นนะ ให้ระวังคนเรียกว่าแอบก๊อปปี้ผลงานของคุณไปนะคะ ให้คอยอ่าเรียกว่าระวังตัวเนาะในเดือนนี้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นที่น่าเป็นห่วงมากนะ เพราะว่าคุณได้ราชินีถือไม้เท้านะคะ ถือว่าคุณเป็นคนเก่งแล้วคุณก็จะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดีนะคะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของการเงิน การเงินชาวลัคนาราศีเมษจะเป็นยังไงบ้าง เดือนนี้มีโอกาสได้เงินแบบลับๆ มีคนเรียกว่าอาจจะมีคนมาช่วยในเรื่องของการเงินคุณนะ แต่ช่วยแบบลับๆไม่เปิดเผย ถือว่ามีเงินน่ะ เดือนนี้มีเงินเข้ามานะคะ ชาวลัคนาราศีเมษนะ บางคนมีคนมาแอบชอบ แล้วก็เขาก็มาช่วยเรื่อง support เรื่องการเงินให้คุณนะ ไพ่บอกว่ามันมีเงินเข้ามาค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นเงินที่เกี่ยวกับการไป ทำงานต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน แล้วก็ได้ไปเฉลิมฉลองกันอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีคนที่คนต่างเพศอ่ะ เขาก็จะคอยช่วยเหลือ support คุณในเรื่องของการงานนะ ในเรื่อง อ่า ในเรื่องของความรักนะคะ เรามาดูเรื่องความรักกันค่ะ เรื่องของความรักเดือนนี้ไพ่ The World บอกว่ามีคนเข้ามา ขายขนมจีบให้คุณเยอะอยู่นะ แต่ตัวคุณเองเหมือนไม่ค่อยสนใจอ่ะ เหมือนคุณอยู่ในโลกส่วนตัวของคุณซะสูง แล้วก็ เรียกว่า มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลยเข้ามาหรือเปล่าคะช่วงนี้นะคะ หรือบางคนก็มีแต่คนหล่อๆเข้ามา แต่ว่าเขาเหล่านั้นก็ก็เหมือนกับจะแบบเหมือนวุ่นวายอ่ะ มีปัญหาให้คุณต้องแก้ต้องอะไร แล้วตัวคุณเองก็เบื่อหน่าย ไม่อยากจะเรียกว่าเป็นเดือนที่คุณอยากปลีกวิเวกมากกว่าในเรื่องของความรัก ยังไม่พร้อมเปิดใจให้ใครนะ ถ้าคุณโสดนะ เหมือนประมาณว่าเบื่อปัญหาความรักเบื่อหน่ายนะคะ ยังไม่ถึงกับเปิดใจมีคนเข้ามาเยอะแยะเลยนะคะ ในเรื่องของคนที่มีคู่แล้วนะคะ คนที่มีคู่แล้วช่วงนี้จะมุ่งแต่เรื่องของการทำงานเรื่องของการหาเงินหรือเปล่าคะ ไม่ค่อยสนใจครอบครัวนะ ให้คุณหมั่น เรียกว่ากลับไปสนใจครอบครัวบ้างนะคะ เพราะว่าบางทีครอบครัวจะทำให้คุณหายเบื่อหาย เรียกว่าหายเครียดหายเบื่อนะ แล้วก็เขาจะคอย support คุณได้ดีนะคะ ในเรื่องของคนที่มีคู่แล้วนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งเรียกว่าตัวคุณเองต้องเอากำลังใจที่จะไปทำงานไปต่อสู้กับปัญหาเนี่ยจากครอบครัวนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะ ต่อไปเป็นในเรื่องของการเรียนค่ะ การเรียนเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้คะแนนที่สูง หรือบางคนที่ศึกษาเพิ่มเติมจากสายงานสายอาชีพ หรือเป็นในเรื่องของการศึกษาไปอบรมอะไรเพิ่มเติมค่ะ เดือนนี้คุณจะได้มีไอเดียหรือว่ามีแนวคิดหรือมีเรื่องการเรียนเนี่ยมันถือว่าคุณจะประสบความสำเร็จเลยแหละในเรื่องของการเรียน อาจจะต้องมีการออกไป เรียนรู้อะไรเพิ่มเติม บางคนอาจจะเป็นด้านสายงานที่เอ่อด้านสายการเรียนที่เราชอบนะคะ ให้ตั้งสมาธิมากขึ้น เดือนนี้ไพ่ Hermit ของคุณออกมาสองรอบเลยนะ ถือว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งการศึกษาที่ดีนะคะ จะทำให้คุณมีสมาธิมากขึ้นในการเรียนได้รับคะแนนที่สูงขึ้นนะ โดยรวมแล้วค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเหนื่อยหน่าย หรือว่าเป็นเดือนแห่งเรียกว่าการที่คุณจะต้องต่อสู้กับอะไรหลายๆอย่าง ขอให้ชาวราศีเมษตั้งใจแล้วก็สู้นะคะ เพราะว่าเดือนนี้จากไพ่โดยรวมแล้วไม่ใช่ไพ่เสีย ถือว่าเป็นไพ่ที่เรียกว่าตัวคุณเองที่ ที่จะต้องตั้งตั้งสตินะคะ ตั้งมั่นในการต่อสู้กับปัญหาต่างๆ แล้วคุณจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ไพ่ชาร์ลอตคือบอกว่าตัวคุณเองทำได้ค่ะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณจะทำมันได้ดีทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันจะนำพามาสู่ความมั่นคง ความสำเร็จในชีวิตของคุณนะคะ สู้ๆนะคะ ชาวราศีเมษทุกๆท่านก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชมรับฟังช่อง Diamond Magic Tarot มาถึงจุดนี้นะคะ ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ